สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ 18 มีนาคม 2558 ค่ะ สำหรับราคาทองคำในระหว่างวันนะคะ ราคาทองคำปรับตัวลดลงต่อเนื่อง จากกระแสคาดการณ์ผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐ เกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งจะเป็นแรงกดดันทองคำจากการแข็งค่าของค่าเงินดอลลาร์ทำให้แนวโน้มราคาทองคำทั้งในระยะสั้นและระยะยาวเป็นแนวโน้มขาลง สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในคืนนี้นะคะ คาดว่าราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวลงไปทดสอบจุดต่ำเดิมที่ทองบาทละ 17,700 หรือ 1,132 ดอลลาร์ต่อออนซ์ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำคืนนี้นะคะ มี 2 รายการ 1 เวลา 1 ทุ่มครึ่ง มีงบประมาณรายจ่ายประจำปี EU และ 2 เวลา 3 ทุ่มครึ่ง มีสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐ และยังติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ